สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
จบ
มื้อนี้พัด
เกมเลย
อืม มื้อนี้ต้มมาม่าให้แค่ว่าสดฮ้อน ฝนสิมาอีกแล้ว ตาหน่อยบอกว่า อีหล่าเอ้ย อย่าไปเล่นน้ำฝนเด้อ เห็นฝนตก อี้ อี้ว่าเป็นหยังเล่นน้ำฝน เพิ่นเห็นเพิ่นดีใจ เล่นน้ำฝน
ข้างห้อง
เล่นน้ำฝนกลับมาสาวหัวเด้อลูกเด้อ ว่าซั่น ว่าเป็นหยัง
บ่สบายพี่น้อง
ตาหน่อยเลยต้มมาม่าให้สดฮ้อนๆครับ ตากฝน
น้อยนักน้อยหนาเด้ข่อยบ่สบาย
เห็นฝนตก แก้ผ้าเล่นฝน แก้ผ้าเล่นน้ำฝนหน้าบ้าน เป็นนั้นนั่นสตี้ เอิ้นมานี่ บ่เป็นหยังดอกพ่อ ม่วนม่วนม่วนว่าซั่น เป็นไดล่ะ บอกบ่ฟังหา พ่อแม่บอกบ่เคยฟัง
ว่านี่เนี่ยปวดหัวปวดหัวเป็นปวดแนวนี้นี่เอง ปวดลงมาหาดัง
ปวดมากกิน
บ่ ปวด ตุ๊บตุ๊บตุ๊บมึงสิไหม
อืมแซ่บ แซ่บครับ อืม กินมูมามอีกแล้ว ตามสไตล์ เจ้า ข้อยสิบอกให้ มีหมู่ มีหมู่ ต้อง มีหมู่ทุกอา อาชีพ เข้าใจบ่ ถ้าเจ้ามีหมู่เป็นหมอ เจ้าไข้ตอนนี้แม่นบ่ เจ้าก็สิได้รักษาฟรีไปหาหมอไปหาเพื่อนแม่นบ่ ถ้ามีหมู่เป็นเภสัช เจ้าก็สิได้กินยาฟรี ถ้ามีหมู่ ธกส ทำงาน ธกส เจ้าก็สิได้ติดหนี้ ธกส ฟรี หึ ถ้ามีหมู่เป็นทนาย เจ้าก็สิได้ขึ้นศาลฟรี มีหยังอีก มีหมู่เป็นตำรวจ เจ้าก็ได้ติดคุกฟรี เอาหยังอีก หมู่หยัง โอ้ย มีหมู่ อุ้ย แม่ โทษ มีหมู่เป็นพระ
เอาคือจิ้มบ่ถืกข้าง
ผมเป็นสไตล์ไป ทางนี้โมเมนต์อันนี้ครับ
แล้วที่ได้บวชฟรีบ่
บ่ ได้สวดอภิธรรมฟรี <laughs> บ่ต้องใส่ซองให้อาตมาหรอก อาตมาเห็นว่าแกหมู่ อืม
เป็นเจ้าภาพให้บ่
มาสวด เออ มาสวดให้ฟรี เลือกเอา สิมีหมู่ใด
เป็นบ่สดชื่นพี่น้องเอ้ยปวดหัวกินยาหลาย
เอาข้อยคือว่าข้อยใส่ผักหลายอยู่ว่ะ
ไปกินเบิด
อืมผักบุ้งกรอบดี ซดน้ำมันร้อน
กินพอได้กินยาซื่อๆได้เลยนี่
เว้าคือเนาะ คือยังหมู่ข่อยเลย มันว่า มีหยังกินแหน่ล่ะหมอว่าซั่น มึงมีหยังกินแหน่ห้องมึงว่าซั่น บ่มีแล้ว มีแต่ข้าวกับแจ่วแล้ว โอ้ เอาแม่เฮากินแหน่ว่าซั่น เฮาก็บ่มีหยังให้โตกินแล้วว่าซั่น เออ บ่เป็นหยังดอกหมอ เฮากินพอได้ขี้ออกจักก้อนหนึ่งว่าซั่น <laughs> มันเว้าไหม แต่แท้เพิ่นหิวข้าวสิตาย บ่มีเงิน เว้าเว้า มาก
เฮีย
อืม เรื่องบ่เป็นหยังหรอก กินเที่ยงเจ้าของ บ่ได้ไปกินเรือนผู้อื่น
บ่ไข้เด้มันปวดหัว คือหวัดลงหัว
อืม
หวัดขึ้นหัวแหม
ไม่เก็นไม่เก็น
อือฮึๆบ่แม่นไมเกรนถ้าไมเกรนข้อยสิปวดจี๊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 ดปวดจนน้ำตาไหลอันนี้มันปวดตึบตึบตึบบัดนี้บัดยามมันเราก้มจั่งซี้มันสิหนักหนักอยู่เทิงหัวหนักอยู่ในหัว เออแบบนี้ก็มี บ่ไข้แต่ว่าปวดหัว เนาะ
แล้วแบบ
แปลก
ข้อยบ่เคยปวด
แซ่บบ่เฒ่า
ครับ แต่ว่าข่อยบ่เผ็ดข่อย
โอ้ลืมเอาพริกผงมาใส่
อืมครับข่อยย้านเจ้ากินบ่ได้ บางเทื่อจนแสบท้องหมดเด้อพี่น้อง
เจ้ากินรสนี่บ่ กิน
อืม
ปรุงใหม่บ่
อืมก็ปรุงมา
อืม ใส่ชูรส
ข่อยบ่ได้ใส่เครื่องปรุงมาม่าเด้อข่อยปรุงเอาเด้อ
เอ้าอันนี้เจ้าใส่หยังหั่นนี่
ใส่เครื่องปรุงอันนี้แหละ
ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่บ่
อืม บ่แล้วข่อยปรุงคือยังเฝอพู้นแหล้ว รู้จักบ่เฝอ
เจ้า รู้จัก เจ้าเป็นหยังคือมักกินมาม่าข้อยถามเจ้าแหน่
มัน เอา
บ่มีหยังกินติ
ข้อยก็กินนะแต่ข้อยมัก ข้อยเกิดอยู่ เมืองจีนเนาะ
อืม
ข้อยใช้ตะตะเกียบเป็นตั้งอยู่อายุขวบครึ่งพู้นเดะอืมตะเกียบน่ะ
อืม บ่
อืม
ฟ้าร้องเฒ่า
ข้าวห้องสิเป็นหยัง เออเขาอยู่ในเรือนเรา ข้อยใช้ตะเกียบนี่ตั้งแต่ขวบครึ่ง ใช้ตะเกียบเห็นบ่ ข้อยคีบเก่ง
อืม
คืออย่างนี้เนี่ย เฮ้ยก็บ่มีไผสอนเด้อ
เจ้าคือบ่
เจ้าเคยเคยเห็นข้อยกินข้าวเจ้าบ่ กินใส่ถ้วยนี่อืมคีบข้าว
อืม
เดี๋ยวข้อยสิคีบให้โชว์มึงมื้อแลง
บ่ แน่
อืม เอา
เออข้อยฮ้อนแต่เห็นเจ้ากิน
อยู่กับอาม่าอยู่กับอากง อยู่มณฑล เซินเจิ้น ด้วยไปยามเพิ่นเทื่อ
อืม เว้านี่จักอันใดจริงจักอันใดแท้จักอันใด
เอา ต้นตระกูลเนาะ
เจ้าคือบ่ตาชั้นเดียวซั้น
ตาข้างเดียวเหรอ ตกกล้วยเนาะแต่ก่อนก็ตานั่นคือกันนี่แหละ ดังนี่เห็นบ่ นี่ยัง ตก ไปเลี้ยงกล้วยแตะก่อนนี่เว้ยขาว
ติ
อืม
เจ้านี่นะ
อืม
ผิวขาวปานหยวกติ สำลีเม็ดในบ่
เพิ่นย้ายมาจาก เสีย เสียผืนหมอนใบไหม
รวยเหรอ สังเกตเบิ่งว่าคนจีนรวยเดะ
อืม พวกพ่อใหญ่พวกต้นตระกูลข่อยย้ายมาจากพุ่นเสียผืนหมอนใบเด้ เพิ่น
เจ้ามีเชื้อจีนซั่นบ่เนี่ย
อืมเพิ่นกลับไป อากงอากงอาม่าถามว่า ละเชื้อหลัวเชื้อเสือเชื่อนะเพิ่นถามหาเสียผืนหมอนใบนะของมูลเพิ่นนะ
ติว่าแต่ว่า
มีไหม เก็บนะได้อะไรมาครับ มาอยู่เมืองไทยจากประเทศจีนได้เสียพื้นหมอนใบมาอยู่เมืองไทยบ่เหลืออีหยังเลย <laughs> บ่เหลืออีหยังเลย
โอ้ย โอ้ยแฮ่งปวดหัวแฮ่งร้อยปวดหัว
บิดกล้องก่อนนะ อืมแซ่บเลยเนาะเบ้าเหรียญเบ้าหัวเด้อหยอกหยอกหยอก
ไปไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า พ่อมึงก็ถอดกล้องออกทำความสะอาดเนี่ย